ก็สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันใน EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลืม ก็อยู่กับผมกับก็มาอยู่กับผมทันนะฮะ ใน EP ที่แล้วเราโดนยิงตายนะฮะ เราได้ไปยุ่งกับของของเขานะฮะ อันนี้ผมก็เลยมาเริ่มต้นใหม่นิดนึง บาดเจ็บเล็กน้อย ป่วยเล็กน้อย เราไม่ได้ออกไปหาของมามากเลยฮะ เป็นได้ก็อยากกลับไปที่โรงพยาบาลไปพันแขนอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูฮะว่ามันมีพื้นที่ว่าให้เราไปไหนบ้างนะ สนามบินเคยไปแล้ว นี่ไงร้านของเล่น มียาอยู่บ้าง โอเค เตรียมตัวให้พร้อมฮะ งานนี้ไม่ใช่งานไกลๆครับ ผมต้องเตรียมมีดไปด้วยวะ ช่างแรงเหรอ ไม่ฮะ เราต้องเอาของมีคมไปสู้กับมันฮะ เชื่อผมว่าจะปลอดภัยมากครับ ร้านของเล่น เดี๋ยวของเราค่อยว่ากันนะ เราไม่ได้มาหาของนะ เฮ้ย แล้วเขาพูดไหม ยังเลย แต่คงอีกไม่นานหรอก จบเรื่องนี้เร็วๆเถอะ ฉันเริ่มหิวแล้ว คงอีกไม่นานหรอก <laughs> ฉันจะลงไปชั้นใต้ดินเพื่อจบงาน คุณเฝ้าระวังพวกกบฏ แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นโจรนะ โจรหรือใครไม่รู้นะ ผมขอซอกดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยทหาร ถ้าเราเข้าไปเรามีที่แอบไหมนะ อ๋อมีที่แอบอยู่ฮะ โอเค เลือดเราไม่เยอะนะฮะ อ๋อประตูปิดอยู่ปิดประตูปิดอยู่ฮะ เราต้องแอบก่อนนะฮะ เราไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันอีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนฮะแต่อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้แน่ๆฮะ คนหนึ่งผมว่าน่าอยู่ชั้นใต้ดินเนี่ยฮะ หรือไม่ก็ชั้นนี้นะ อ๋อข้างบนก็มี ที่ผ่านแล้ว มีกี่คนกันแน่วะเนี่ย อืม อืม อืมเปิดประตูทิ้งไว้เหรอ ถือมีดอย่างเดียวฮะ ผมอยากถือปืนนะเดี๋ยวพวกโจรพวกทหารรู้นะฮะ อ๋อไม่มีอยู่ข้างบนนะแทนนะ โอเคฮะ เดินลงมา ไม่เดินลงมานะฮะ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนอาวุธนะ ถ้ามันเดินมาใกล้ๆเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาวุธมีดแทนนะครับ ไม่เราก็ ถ้ามันเดินลงมาอยู่ข้างล่างเราก็ถือปืนก็แล้วกันนะ แล้วเราก็จะได้แอบได้ฮะ ปืนเรามีแค่10 นัดเองนะ เดินลงมาเดินลงมาใกล้ๆฮะ เออใกล้แล้วใกล้แล้ว เดินมาใกล้ๆโอ้โห เราแอบไม่รู้เราเนียนหรือเปล่านะ โอเค ลองระวังแล้วฮะ เก็บทั้งหมดโอเค เราไม่รู้อีกคนนึงอยู่ไหนฮะใต้ดินอ๋อเนี่ย ยังอยู่ใต้ดินอยู่ตรงนี้นะ ต้องระวังหน่อยฮะงานนี้ เราต้องปิดประตูฮะ โอเค อยู่ข้างล่าง3 คนเลยนะ ผมกลัวลงไปข้างล่างแล้วมันไม่มีที่ให้แอบนะ เอาไงดีครับเนี่ย ไม่มีที่แอบจริงด้วยครับ นี่ไง มีทหารสองคนฮะ เราต้องระวังฮะ เดี๋ยวเราวิ่งเลยฮะ โอเคฮะ อาหารนะอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องหาดูของครับ ต้องรีบดูของ ของมันอยู่ข้างล่างมากกว่านะ โอเคฮะ ต้องการหาอาหารนะตอนนี้ ต้องออกไปข้างนอกอะ วิ่งออกไป เราข้ามไปแล้วทหารอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาครับ เราได้ปืนมากระบอกหนึ่งแล้วก็กระสุนนิดหนึ่งนะครับผม บ้านโดนปล้นแน่นอนนะ เพราะไม่มีใครอยู่เฝ้าบ้านนะ อ๋อไม่โดนนะฮะ ผมรอดตัวไป ตอนนี้หิว แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อย โอเคอะ เรื่องบาดเจ็บผมไม่ค่อย มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะ ไปนอนฮะ อดัม ให้ดำพักฟื้นก่อนนะงานนี้ ไป จบวันไปเลย รีบฮะ สงครามยุติแล้ว อดัมอยู่รอดจนจบการต่อสู้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอมิเลีย เขาไม่ได้เจอเธออีกเลย อันนี้คือ เราต้องดำเนินเนื้อเรื่อง ให้ไปแบบว่าให้ไปยาวๆนะฮะ เพราะว่า มันจะเน้นให้เราไปช่วยเอมิเลียให้ เหมือนมันจะให้เราเน้นช่วยเอมิเลียไว้นะครับผม เดี๋ยว ใน เดี๋ยวผมลองเล่นตอนรอบหลังดูที่หลังก็ได้ฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะโอเคครับหากใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยครับผมขอบคุณครับ